โดนละโดนละ ตัวนี้ไซส์สวยครับ ตัวนี้ไซส์สวยครับ โอ้ย เหยื่อกระเด็นอีก ตัวนี้น่าจะสอง โดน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  เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไปแล้ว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  อุ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 แรงโคตรดี
อย่าให้เขาต่อนะอย่าให้เขาต่อนะ อย่าให้เขาต่อนะอย่าให้เขาต่อนะ
โอ้ยแรงโคตรดีเลยตัวนี้ โอ้ย
ใหญ่
โอ้ยโอ้ย ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้ยยังไม่หมดแรง โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
gripper พี่เดียวมาไง
ไม่ได้มา วิ่งไปเอาที่ซ้อนไหม ที่รถ ทันไหมเนี่ย
ดึงขึ้นมาดึงลากขึ้นมา
เดี๋ยว เฮ้ย
ยังเล็กกว่าตัวนั้น ค่อยๆค่อยๆลาก
แป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อยแขน เมื่อยแขน
มีตัวหนึ่งอยู่นี่ มีตัวหนึ่งอยู่นี่แล้วก็
ยังไม่หมดแรงอีกอะ โอ้ยออกสีแล้วอันนี้
จะมีคอกแล้ว
โอ้แรงโคตรดีเลย
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดมันเปิดอยู่แล้ว มันเปิดอยู่แล้ว มันเปิดอยู่แล้วมันเปิดอยู่แล้ว
หันมาหันมา ไม่ทะลุไม่ทะลุไม่ทะลุ
อืม
ถ้าผมตีตามอีกกัดถึงผมแน่เลย
<laughs> เออ
อ้วนปักเลยวะ
อ้วน
มา
ไม่ทะลุ
เพื่อนมา เพื่อนจ้า โอ้โหอ้วนปักเลย
อ้วนปัก
มาลูกมา
ใจเย็น
ไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้จับ
โอ้โห
หนักอะไรขนาดนั้นนะลูก
มึงไม่ซ้อนฝั่งนู้นแล้วซ้อนฝั่งนี้ถนัดอ่ะ อ้วนปักเลยโคตรอ้วนอ่ะ
มี6 โล
โคตรอ้วนอ่ะ ถึงเหรอไม่ถึง
ถึง
ไม่ถึง หกไม่ถึงหรอก
พนันกันเลย
ห้ามีแน่ๆ <laughs> มึงคอยสังเกตไว้เลย มันจะมีลูกตาแมวมองอยู่อะ ไอ้สีมันจะมีสีฟ้ากับสีแดงใช่ไหม ถ้าติ โอ้โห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  โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ด้วยถ่ายไหม
ถ่าย ตอนกัดเหมือนไม่แรงวะ โอ้โห เออ ตอนกัดเหมือนไม่แรงเว้ย วิ่งออกอย่างเดียวครับ เฮ้ย ให้มันอยู่กลางก็ดีแล้ว ข้างๆมันมีตอเยอะ
ตรงนี้
ข้างๆตอเยอะ
ตรงนี้ลูกตรงนี้ลูก
นี่ครับแซดเอ้ยสีชมพู โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ตัวนี้เอาเรื่อง นี่ครับ คันเวท6-14ครับ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โหเอาเรื่องมาตัวนี้ กัดเหมือนตัวเล็กนะ
เออ
โอ้
โอ้ยเขา
เข้าเบ้าตา
เบ้าตาอยู่
กัดเหมือนตัวเล็กครับ แต่จริงๆแล้วมันตัวใหญ่ครับ <laughs> เอาไง ไม่มึงก็หยุดเรือก่อนดิหยุดเรือก่อนดิ
หยุดแล้ว เนี่ยหยุดแล้ว
เดี๋ยวกูว่าเข้าต่อเนี่ยไปกลางดีกว่ามั้ง ปล่อยไหลกลางดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเข้าต่อเนี่ย นี่ครับดูขนาดตัวก่อนครับ
หัวอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยอย่าจับเบ็ดดิเออ อย่าจับเบ็ด อย่าจับเบ็ดอย่าจับเบ็ด โอเค โอ้
ห้าได้
โอ้
เหยื่อหลุดพอดี
เหยื่อหลุดเหยื่อหลุดวันนี้เหรอ
เออ
โอ้ย ตาย ปวดข้อนะครับตัวนี้ คันเวท6-14ครับ กับชะโดใช้ไซส์นี้ครับ บ้าไปแล้วกัดยังเบาครับขึ้นมาตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ยตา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 ย โดนจับ
แต้มแรกวันนี้ ออกแล้ว เรือมาอีก ปล่อยไว้ก่อนเรือมา
แรงดีชิบหายเลยตัวนี้
ไม่ได้เอา gripper ขึ้นมาด้วย
ฮะ
ไม่ได้เอา gripper มาด้วย
ติดนี่อยู่
โอเคโอเค
ประคองหน่อยแล้วก็ ยกได้แล้วเนี่ย แรงดีชิบหายเลย
ตัวแรกวันนี้
ไอโดครับ โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวโทรหาใหม่ บอกแล้วของใหญ่บอกแล้ว บอกแล้วของใหญ่ ของใหญ่ ของใหญ่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  ให้มันออกเองให้มันออกเอง
บอกแล้วของใหญ่
มายังไงมายังไง เอ้ยเอ้ยมายังไงเนี่ย
ของใหญ่บอกแล้ว
มายังไงเนี่ย โอ้ย
แค่นี้อย่างเงี้ยปลาขึ้นก่อน
มาไงเนี่ย โอ้ย
บอกแล้ว
สี่กว่าตัวนี้ สี่กว่า แน่ๆโตกันใต้เหงือก
โตสี่แล้ว
โอ้โห
อย่างนี้เอาจริง
เชียร์5ได้ไหมเนี่ยเอาไปชั่ง เหมือนมีขยับ เฮ้ยมี โอ้โหเหี้ยเฮ้ย
ตามผมโว้ย
เดี๋ยว ต้องถอยต้องถอย มีไซส์มีไซส์ มาแล้วเหมือนนี้ โอ้โหโอ้โห อุ้ย
โอ้ฟรีแน่
ติดอะไรเอ้ยโอ้ย เหยียดเค ว่าแล้วมันใหญ่ ว่าแล้วมันใหญ่
เห็นว่าแม่น้ำไหว
โอ้โหโดดสวยงาม สวยงาม
ไม่ทะลุนะพี่ปุ้ย
ฮะ
ไม่ทะลุ
ขอให้ตึงอย่างเดียว ขอให้ตึงอย่างเดียว <laughs> ว่าแล้วเชียวมันใหญ่เมื่อคืนเห็นคืนมันใหญ่อยู่ ยังไม่หมด
ยัง
<laughs> โอ้ย อะไรวะแรงดีจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึง เรียบร้อ้ย
โอ ย
แขนตึงโอ้ย
แม่ง
แขนตึง
อุ้ย
มายังไง
ขนาดนี้ยังจะส่งอีก
มายังไง มายังไง โอ้โห ส่งแม่งเลย
ยอมเหมือนกันใหญ่ขนาดนี้ยังจะส่งอีก
ส่งแม่งเลย
เสียงเบ้าตาเลย ส่งทีไปไม่กัด
โอ้